โอ้ ถ้ามันมีไฟทำแบบนี้มันจะเหมาะมากเลย
เอ๊ะ
โน่น โน่น ไอคอน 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 ไอคอน
โอ้ พระเจ้าจอร์จ
นั่นแหละ
ก็คือเปิดให้ดูพลุอย่างเงี้ย
จะได้รู้ว่าเราเห็น
มันจุดกี่ที่วะเนี่ย
นั่นแหละ ไอคอน แล้วก็เอเชียทีค
ไอคอนเอเชียทีคเนี่ยเหรอ
ใช่ มันอยู่ฝั่งเดียวกัน นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
อ้าว เราไม่มีเลยเหรอ
ไหนบ้านเราไม่จุดล่ะ
เออ ของเราก็เยอะอยู่นะ
อ่ะ เอานี้ก่อน เอานี้ก่อน
อุ้ย ข้างหลังก็มีเพียบเลยอ่ะ
ก็คือถ่ายทอดสดพลุ
เออ
ตอนนี้ไอคอนมันเยอะกว่า นี่เนี่ย เอเชียทีคกับไอคอนเนี่ย ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะเยอะ
ปี 2000
ตรงนี้จะเยอะที่สุด
2564
สวย
ต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ยาวเลย
โอ้ควันพี่น้องเอ้ย เสียงก็ฝ่าดังเนาะ <laughs>
อ่า
เออประมาณ1 นาทีอ่ะ2 นาทีอ่ะ
เยอะที่สุด
ตุ้ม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 
เป็นสิบอ่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ตึกใบหยกเงียบเลยตึกใบหยก
มีไฟด้วย
ไม่มีใครน้อยหน้าใครเลยเนี่ย
การนาริมเจ้าพระยา
อันนั้นตรงไหนริมเจ้าพระยาพี่
เนี่ยแหละเมื่อกี้เนี่ยแหละ
นี่หรือนี่
เออนั่นแหละโค้งน้ำเลยเนี่ย
นี่เหรอ อ๋อ
ริมเจ้าพระยา
แล้วอันไหนที่ว่าไอคอนสยาม
ไม่ตรงนี้ก็แต่เอเชียทีกับไอคอนสยาม แต่นั่นแหละริมเจ้าพระยาเลย
ไม่น่า
ไอคอนสยาม
โอ้โหสวยว่ะ
อลังการ
เรายังอยู่สี่จุดต่อ
เออวันพ่อเมื่อกี้ไม่มีเยอะเนาะ
เยอะมาก
จริง
แบบรัวเลยนะ ไหน เซ็นทรัลเวิลด์